รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค
โอเคนะ สวัสดีเราก็อยู่กันใน part 2ซึ่งโดนไก่ปั๊ม ดูยศมา น่าเบื่อขนาดไหน เอ่ยน้องเจครับ อีกตัว อีกตัว โอ้ยเฉียดหัว นี่ ซื้อสิอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เสียงแกะร้อง ไม่ใช่ละ เจ๊มากันต่อ อุ้ย โอ้ ไปเลิกขัดอ้าว
คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน
โอ้ไม่ตัดมันละ
ค่อยไปตัดต่อ
16-5นี่ก็ให้เขายิงคนเดียวอยู่แล้ว ชี้สวัสดี
3 25
แอปตั้งสติก่อนสตาร์ทเมาไม่ขับนะครับ
ห้องสี่ห้องเสียสิ เสีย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 มันเต็ม
ถอยดิเดี๋ยวก็แพ้ทิ้งชอบเดียว ยังไม่จบใช่ไหมน้องเจ
ยัง นะอย่าลดหัวนะ ลดหัวแล้วมัน
พี่ไปรถหัวพี่รถเตะ
ว้า มันเลยทีเดียวทำอะไรไม่ถูก
โอ้
เออโอเคดีขึ้นเยอะ
ไป
ค่อยบอกให้ผมใช้ว่า
เฮ้ยจุบ
เปิดคลิปแล้วใช่ป่ะตอนเนี้ย
เอา <laughs> พลาด
เปิดคลิปแล้วใช่ป่ะไม่ได้ ดินปะ
มันไม่ตายอ่ะ
ได้ยินปะตอนเนี้ยได้ยินปะ
มันไม่ตายอ่ะ
มันโหด
อุ้ย อุ้ยตายซะ ยิงสักกระสุนจะหมดแม็กเลยกับตัวเดียว เอ็น เออน้องเจ
จบไหมเนี่ย จบไหมเนี่ย เดี๋ยวรอพี่จนห้องอื่นเขาเล่นกันจบ
เฮ้ยมันเดินผ่านได้ไงวะ เฮ้ยอามุคุริคุริคุริเอาไม่ใช่มินิแอค
คนนี้คนนี้คนนี้
เอือได้ตัวนึงผ่านไปนะฮะ กว่าจะหอโอ้ยกว่าจะหาห้องได้นะเนี่ย ใช้เวลามากนาน
ลำบากจะตายห้องสไนเดี๋ยวนี้หายาก
มัว ใช่
องโปเข้ามาเล่นมีดเยอะเล่นล็อกนี่มันเล่นสไนแต่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ได้ข่าว ได้ข่าวเล่นล็อกมันคือดาบกลในตำนาน
แน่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 ไม่อ่ะค้าง
ค้างดีผมเข้าห้อง
โอ้โห คนเยอะโคตรเลยเอาน้องเจเข้ามาแล้ว
ข้อหนึ่ง อู้ รู้สึกจะมีบาแบะด้วย
บาเลต M2 ล้าน
กับ บุบเลย ฝั่งขายฝั่งเราใช่ป่ะบาแบะ
ใช่เยอะแล้วว่ะ
โอ้ยหินพลอย
3 ดอกโอ
นี่มันโปรอีกแล้วนี่นะ
้ นี่
หินพลอย
เอ้ยมันเกรียนมีดว่ะ อื้อเอาเนี่ย
โอ้โห
ระยะไกลมันจะได้เปรียบมันก็ได้เปรียบกันหมดแต่โอ้โห
โอ้โห พี่ฟุกครับ
โป้ง ครับ เฮ้ยเอ้ยเอาเนี่ยโปเฮ้ย ใช่อะไรประมาณนี้
เปิดให้ตรงเวลา
ตกพี่ตายพี่จะตัดคลิปอะโอเค โอ้โหเนียนไว้เฮ้ย
ระวังด้วยนะเขาไม่ศีลห้า
มันจะฆ่าพี่ คนเราก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะ โอ้โห มีสิ่งข้อ 5อยู่ว่าอะไรนะน้องเจอ่ะไม่ใช่อันนี้
เอาอันนี้ต้องเล่นกับพี่ใช่ป่ะ ต้องรอพี่ฟุกตาย
เลิกเลยคัดคลิปนี้ก็จบลงนี้นะ ไปต่อกันเลย